าวเกี่ยวกับความรักส่วนใหญ่คนก็จะบอกว่าเป็นเรื่องของคนสองคนถูกไหมฮะแต่บางทีมันก็มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องยิ่งถ้าเป็นคนในครอบครัวเราแล้วด้วยเนี่ยหนักใหญ่ครับดาราหลายต่อหลายคนนะฮะประสบปัญหาที่ว่าคบกันแล้วครอบครัวของอีกฝ่ายไม่ปลื้มอ่ะมีใครกันบ้างไปดูกันเลยครับ
ถูกค่ะ อืม
ไปค่ะ ก็ไม่แปลกว่างขวัญก็ไปเจอพี่กอล์ฟทุกที่อยู่แล้ว <laughs> ก็บ่อยทุกที่อะค่ะ พี่กอล์ฟอยู่ไหนผมก็พยายามอยู่นั่นนะคะ ห่างกันไปสิบปีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งห่างมากไปกว่านี้แล้ว
คำพูดจากใจนางเอกสาวขวัญ อุษามณีบอกชัดเจนว่าโลกของเธอกำลังเป็นสีชมพูสุดๆ เพราะแม้ช่วงนี้เจ้าตัวและแฟนหนุ่มกอล์ฟ พิชญะจะงานยุ่ง แต่ว่างปุ๊บสาวขวัญจะรีบไปเฝ้า เอ้ย ไปดูแลหนุ่มกอล์ฟที่กองถ่าย และที่โน่นที่นี่ที่นั่นที่ไหนๆทันที แม้หลายครั้งจะมีสาวหญิงพลอยชมพู น้องสาวของหนุ่มกอล์ฟตามมาเฝ้าพี่ชายด้วย แต่ขวัญก็ขอมองในแง่ดีว่าพี่น้องเขาก็แค่อยากอยู่ด้วยกันเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจมาเป็นกอขอคอสักหน่อยค่ะ
หญิงน้องของพี่กอบบ้างไหมคะเห็นว่าเขาก็ไป
เจอค่ะน้องก็น่ารักดี ก็พี่น้องกันสายเลือดอะค่ะเขาไม่จำเป็นต้องมาอยู่ดูแลไม่จำเป็นต้องมาอยู่ช่วยเหลือหรอกเขาแค่อยู่ข้างๆพี่น้องกันก็ไม่ผิด
แต่ดูเหมือนขวัญกับกอล์ฟจะต้องจับมือกันแน่นๆ เพื่อฝ่าด่านรักแท้แม่ไม่ปลื้มไปอีกพักใหญ่ค่ะ เพราะแหล่งข่าวใกล้ชิดกระซิบมาว่า จริงๆ แล้วคุณแม่ของทั้งสองฝ่ายก็ไม่ได้สมานฉันท์กันเหมือนในรูปสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ส่วนนักร้องสาวเซ็กซี่เนย วรัฐฐาที่เกือบจะได้หมั้นฟ้าแลบกับหนุ่มนักบินฤทธิ์ กาไชยเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ก็ต้องรับศึกหนัก เมื่อครอบครัวฝ่ายชายออกตัวแรงคบได้คบไปแต่ไม่ยินดีรับเป็นลูกสะใภ้แต่งเมื่อไหร่หนุ่มฤทธิ์ก็หมดสิทธิ์ในกองมรดกเมื่อนั้น พร้อมมหกรรมแฉแหลกว่านอกจากภาพลักษณ์เซ็กซี่จนผู้ใหญ่ไม่ไหวจะรับ สาวเนยยังมีพฤติกรรมไม่น่ารัก ไร้สัมมาคารวะมาถึงบ้านแต่ไม่ไหว้ผู้ใหญ่ กลับสะบัดบ๊อบขึ้นไปรอฝ่ายชายถึงในห้อง ฟากหนุ่มฤทธิ์ก็รีบโพสต์ยืนยันแฟนสาวน่ารักไม่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแน่นอน ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ไม่กล้าลิขิตรักขัดใจแม่ เลือกใช้วิธีไม่ต่อต้านแต่ก็ไม่เลิกคบเดินหน้าหวานไม่แคร์โลกทั้งในไทยและต่างประเทศ แต่จะได้ลงเอยด้วยการแต่งงานหรือไม่ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ
คุย เอาเป็นว่าไม่ได้คุยกับเด็กคนนี้นานมากแล้วค่ะ แล้วก็เรื่องอะไรที่เขาจะทำตั้งแต่คราวนั้นจากนี้ไปในอนาคตก็คือให้เป็นเรื่องของเขาไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกันค่ะ
และนี่คือคำพูดตรงๆ ชัดๆ ตัดบัวไม่เหลือใยสาวเกรซน้องสาวแท้ๆของกีฟ ดราภดา เหตุเพราะเตือนแล้วไม่ฟังว่าอย่าไปคบกับหนุ่มไม้เลื้อยพอร์ช ศรัณย์ที่เธอประกาศตัดเพื่อนไปก่อนหน้านี้ หลังซุ่มคบกันอยู่นานแต่ไม่ให้เกียรติเปิดตัวน้องสาว แถมทำให้เสียใจครั้งแล้วครั้งเล่า และเมื่อหนุ่มพอชคุยฟุ้งว่าได้ไปทานข้าวกับคุณแม่ของแฟนสาว ซึ่งเท่ากับครอบครัวฝ่ายหญิงอ้าแขนรับ พี่สาวคนนี้ก็หักหน้าผ่านสื่ออีกครั้งอย่างนี้ค่ะ
แม่เขาเจอแล้วไปเจอวันแม่ไงวันนั้นไปกินข้าวเฉย
ลูกเขยไหมคะ
<laughs> กินข้าวกิน
ไม่พูดคุยค่ะ ไม่นับญาติค่ะ
ถ้าต้องตัดพี่ตัดน้องเขาเลย
ก็ สิ่งที่เขาทำก็ค่อนข้างรุนแรงกับสภาพเขาเรียกอะไรสภาพจิตใจความรู้สึกหนูเหมือนกันนะคะ
เรียกว่างานนี้ความจริงใจเท่านั้นที่จะช่วยให้หนุ่มพอร์ชชนะใจครอบครัวฝ่ายหญิงได้แบบเต็มร้อยค่ะ และสาวแนท ณัฐชาก็เคยถูกคุณพ่อแหลมมอริสันสั่งห้ามคบกับร็อกเกอร์เครางามเจ๋ง บิ๊กแอส เพราะหวั่นฝ่ายชายจะซุกลูกเมียค่ะ ซึ่งหนุ่มเจ๋งก็แบไตไม่ปิดบังว่า เคยคบแม่ไม้ลูกติดจริง แต่เลิกรากันไปนานแล้ว และพร้อมเสมอที่จะไปกราบสวัสดีฝากเนื้อฝากตัวกับผู้ใหญ่ของแฟนสาว ติดก็แต่คุณพ่อแหลมไม่เคยว่างให้เข้าพบสักทีนี่แหละค่ะ
เอาจริงๆเรื่องความรักก็พูดยากนะฮะแต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องของคนสองคน แต่ถ้าเกิดเข้ากับครอบครัวเราได้ด้วยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีเช่นเดียวกันครับ
อืม อ่าก็เป็น